ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการนำวิธีการเทคนิคหรือกลยุทธ์ที่นำมาช่วยแก้ปัญหาในการจัดการเรียนการสอน เรื่องการบวกเศษส่วนก็มีหลากหลายวิธี ซึ่งคุณครูได้นำการนับเลขแบบเวทคณิตมาช่วยในการฝึกสมาธิของนักเรียนก่อนเริ่มเรียน มีการนำเข้าสู่บทเรียนโดยการพาร้องเพลง ซึ่งคุณครูจะเป็นผู้แต่งบทเพลงขึ้นมา โดยการนำเนื้อหาเรื่องของการบวกเศษส่วนมาสรุป และใช้ทำนองที่นักเรียนคุ้นเคย เพื่อให้นักเรียนเข้าใจและจดจำได้ง่ายให้แก่นักเรียนค่ะ
ไหนเราจะมานับเลขแบบอะไรคะ เลขคณิตกันก่อนเรียน Set zero Set zero ทำอย่างนี้ค่ะ นับเลขหนึ่งหนึ่งทำยังไงลูกหนึ่ง สองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าแล้วก็10อันนี้คือ10
คุณครูได้นำวิธีการเทคนิคหรือรูปแบบ ที่หลากหลายมาบูรณาการด้วยกัน ซึ่งผู้เรียนจะไม่ได้มีหน้าที่เป็นเพียงผู้รับอีกต่อไป คุณครูจะเปลี่ยนบทบาทจากการบรรยายมาเป็นการสอนแบบ Active Learning โดยทำหน้าที่เป็นโค้ชคอยให้คำแนะนำคำปรึกษา แก้ปัญหาด้วยวิธีการ และคุณครูได้สาธิตวิธีการให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง ให้นักเรียนใช้กิจกรรม การพับกระดาษ เศษส่วน และนำเสนอผลงานของตัวเอง เพื่อให้เพื่อนและคุณครูได้ชื่นชมผลงานค่ะ
คุณเอ็กซ์พับได้กี่ส่วนคะ
สี่ส่วนครับ
สี่ส่วนค่ะระบายกี่ส่วนลูก
สามส่วนครับ
สามส่วนส่วนที่ระบายสีคิดเป็นกี่ส่วนของทั้งหมดคะ
เศษ3/4ครับ
เศษ3ส่วน4
ค่ะ
สี่ส่วนไหนขอดูหน่อยค่ะคุณมาระบายสีกี่ส่วน
หนึ่งส่วนค่ะ
หนึ่งส่วนส่วนที่ระบายสีคิดเป็นกี่ส่วนของทั้งหมดคะ
เศษ1/4 ค่ะ
เศษ 1ส่วน4นะคะระบายสีทั้งหมดกี่ส่วน
สามส่วนค่ะ
สามส่วนคุณแก้มพับได้กี่ส่วนคะ
16ส่วนค่ะ
16ส่วนส่วนที่ระบายสีคิดเป็นกี่ส่วนของทั้งหมด
เศษ3/16
เศษ3ส่วน16คุณไนท์ระบายกี่ส่วนคะ
สามส่วนครับ
สามส่วนคุณไนท์พับกี่ส่วนลูก
สี่ส่วนครับ
สี่ส่วนส่วนที่ระบายสีคิดเป็นกี่ส่วนของทั้งหมดคะ
เศษ3/4ครับ
เศษ3ส่วน4ครับ ครับ คุณดิวระบายกี่ส่วนลูก
สี่ส่วนครับ
คุณดิวพับได้กี่ส่วนคะ
แปดส่วนครับ
แปดส่วนส่วนที่คุณดิวระบายสีคิดเป็นกี่ส่วนคะ เศษอะไรลูก เศษ4ส่วน เศษ4ส่วน8ค่ะ โปรแกรมพับได้กี่ส่วนคะ
สองส่วนครับ
สองส่วนสองส่วนคุณโปรแกรมระบายกี่ส่วนลูก
หนึ่งส่วนครับ
หนึ่งส่วน ส่วนที่ระบายสีที่เป็นกี่ส่วนคะ
เศษ1ส่วน2
เศษ1ส่วน2ของทั้งหมดนะคะขอบคุณ
การเรียนการสอนคุณครูเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้แสดงความคิดเห็น ได้แสดงความรู้ ความสามารถในชั้นเรียน เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างครูกับนักเรียนทำให้การเรียนในชั้นเรียนไม่น่าเบื่อ และเกิดความสนุกสนาน นักเรียนมีความรู้ที่ยั่งยืนมากขึ้น นอกจากฟังเพียงคุณครูสอนเพียงอย่างเดียว และได้ทั้งการลงมือปฏิบัติด้วยตนเองทำให้เกิดเป็นความรู้ที่ยั่งยืนมากขึ้น
กลุ่มสีเขียวกลุ่มที่หนึ่งเสร็จแล้วกลุ่มคุณปรางโชว์หน่อยลูกคุณปรางสีชมพู ต่อมากลุ่มคุณโปรแกรมติดเลยครับโปรแกรมติดเลย ได้ไหมคะ อันนี้ของโปรแกรม อันนี้กลุ่มสีฟ้าเป็นรูปวงกลมโอเคค่ะติดผลงานเรียบร้อยแล้ว ให้เราเลือกสองเศษส่วนไว้ในใจเดี๋ยวครูจะสอนก่อนนะคะเรื่องเศษส่วนวิธีการทำ ต่อมาวิธีการทำคุณครูยกตัวอย่างเศษ6ส่วน9บวกเศษ1ส่วน5เท่ากับช่องว่าง ก่อนที่นักเรียนจะเลือกสองเศษส่วนมาหันหน้ามาที่ครู หันหน้ามาที่ครูปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง โอเค วิธีทำนะคะวิธีทำให้เราเลือกมาสองเศษส่วนที่เราเป็นคนพับเป็นคนระบายสีแล้วก็เลือกมาจากในกลุ่ม4คนก็เลือกมา2ในกลุ่ม3คนก็เลือกมา2ก็จะเป็นเศษ6ส่วน9บวกเศษ1ส่วน5ในกรณีของตัวอย่างตัวส่วนเท่ากันไหม ไม่เท่ากัน ถ้าไม่เท่ากันให้หาอะไรคะครนหรือว่าหลักการคูณไขว้
นักเรียนได้ฝึกการนำเสนอผลงานของตัวเอง มีการร่วมกันคิด แก้ปัญหา ใช้กระบวนการทำงานที่เป็นกลุ่ม ผู้เรียนได้ค้นพบความรู้ ควบคู่ไปกับการปฏิบัติ และได้ประสบการณ์ด้วยตนเอง โดยมีครู ผู้สอนเป็นผู้จัดโอกาส บรรยากาศสิ่งแวดล้อม ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน ใช้เทคนิคการลงมือปฏิบัติ โดยมีครูถ่ายทอดความรู้ให้ เกิดเป็นกระบวนการ Active Learning ซึ่งสามารถแก้ปัญหาในการจัดการในการสอนของนักเรียนได้ดีในภาวะถดถอยด้านการเรียนรู้ค่ะ
เศษ1ส่วน4บวกเศษ3ส่วน4วิธีทำเศษ1ส่วน4บวกเศษ3ส่วน4เท่ากับเศษ4ส่วน4ตอบเศษ4ส่วน4หรือ1ค่ะ
ปรบมือให้กลุ่มที่สองหน่อย
สวัสดีค่ะ
ถ้าพูดแล้วพูดข้างหน้าไม่เป็นไรแผ่นก็ถือไว้เลยไม่เป็นไรครับ
เศษ4ส่วน8บวกเศษ2ส่วน4เท่ากับช่องว่าง วิธีทำเศษ4ส่วน8บวกเศษ2ส่วน4เท่ากับ4คูณ4บวก2คูณ8เท่ากับ16ส่วน16บวกเศษ16ส่วน16เท่ากับ32ส่วน32ตอบ32หรือ32หรือ1ค่ะ
ปรบมือให้เพื่อนหน่อย
เรียนร้อยละ 80 มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียน มีความรับผิดชอบ มีความมุ่งมั่นในการทำงาน กระบวนการกลุ่มทำให้นักเรียนได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน การเรียนรู้แบบ Active Learning หรือการลงมือปฏิบัติ ช่วยให้นักเรียนได้มีความรู้และลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง เกิดเป็นความรู้ที่ยั่งยืนมากกว่าฟังคุณครูสอนเพียงด้านเดียว